สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะราคาถูกนะคะคันนี้ 69,000 บาทค่ะทุกท่าน สนใจไปชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ทางด้านผู้ขายบอกว่ารถอยู่ที่ประชาอุทิศ 90 กรุงเทพนะคะ Mitsubishi Strada ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ รถปี 96 ราคา 69,000 บาท ราคานี้ขายเงินสดอย่างเดียวขายตามสภาพนะคะ สามารถเจรจาต่อรองได้ค่ะ ภายในสวยเครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นภาษีเต็มเอกสารครบนะคะ ครบพร้อมโอนค่ะ เพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ เน้นขายตามสภาพและขายเงินสดอย่างเดียวด้วย ท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถราคาถูกอยู่นะคะ เข้าไปดูรถไปทดลองขับก่อนได้ค่ะทุกท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ อยู่ประชาอุทิศ 90 นะคะคันนี้ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆค่ะ สามารถติดต่อเจรจากันได้โดยตรงเลยนะคะ เพราะทางแอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ